ส่องปาร์ตี้ Baby shower ที่ชายวิกกี้จัดต้อนรับน้องไทเลอร์ ลูกชายคนที่2เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ อีกไม่นานเกินรอก็จะได้เห็นหน้าสมาชิกใหม่ของบ้านหิรัญยัติติของชาย ชั้นยดมและวิกกี้สุนิสา เพราะตอนนี้คุณแม่ก็มีอายุครรภ์ยันเข้าสัปดาห์ที่ 30 แล้ว ส่วนเพศลูกแม้แต่จะผิดคาด เพราะตอนแรกคิดว่าจะเป็นผู้หญิงแต่ไม่เป็นไร เพราะลูกชายคนโตน้องตรินเอ่ยปากจะได้น้องชายมาเล่นด้วย เพราะรอบตัวมีแต่ผู้หญิง โดยคุณแม่วิกกี้และสามีก็ได้มีการตั้งชื่อให้ลูกชายคนที่สองไว้ว่าไทเลอร์ เพราะอยากให้ชื่อภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัวทีจะเหมือนกับชื่อของน้องตริน ทริสเทน และมองว่าชื่อนี้ฟังแล้วหล่อ ส่วนชื่อภาษาไทยก็คงต้องรออีกสักพัก และล่าสุดวิกกี้ชายก็ได้จัดปาร์ตี้ Baby shower ต้อนรับน้องไทเลอร์สมาชิกคนใหม่ของบ้าน งานนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้องและครอบครัวร่วมงานกันอย่างคับคั่งและแฮปปี้ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงในเร็วนี้อีกด้วย